ครับผมกับช่องกบวันนะครับมื้อนี้เราจะมาเบิ่งสกอตไบรท์คนจนนะครับ สกอตไบรท์คนจนของเรานะครับสิเป็นจังไดตัวนี้นะครับนี่ครับเอาสามารถเอามาเฮ็ดสกอตไบรท์ได้นะครับเนี่ยครับบวบนะครับ หน่วยอันหน่วยบวบนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับหน่วยแห้งนะครับ เนี่ยครับ หน่วยแห้งมันนะครับเนี่ยเราสามารถเอามาเฮ็ดสกอตไบรท์ได้นะครับเขาเอิ้นอิหยังฮะ ไฟไฟไฟคัดหมอนะครับไฟคัดหมอครับเนี่ยครับ อืมเป็นเดินไฟคัดหมอเนี่ยเฮ็ดที่ว่าจากใยบวบนะครับเนี่ยครับ นะครับ เขาสามารถทำมันมันเหนียวนะครับเนี่ยครับเหนียวนะครับเนี่ยก็วนใส่อัน ใส่เพิ่นใส่อันแฟบใส่อันนั่นนะครับใส่น้ำยานะครับเนี่ยครับเหนียวนะครับว่าว่าว่าติดหมอครับเนี่ยครับมึงนะครับ นะครับเขาก็ถูเลยนะครับออกดีนะครับ นะครับ นะครับ เห็นนะครับอ่าหาท่าดำๆนะครับ นะครับดีเลยนะครับเนี่ยครับเห็นว่าครับ นะครับว่าว่าว่าเป็นปุ๋ยนะครับ นะครับ เห็นนะครับ สามารถนำมาไปใส่ได้นะครับ ถ้าผู้ใดแบบว่า อ่า เอ่อว่าต้องไปซื้ออย่างไรเนี่ยครับวัสดุน้ำบานเอานะครับยังไงนะครับผมวันกับใส่ต้านี่นะครับถูไม่หีบได้นะครับ ไม่เดี๋ยวเรา นี่นะครับเนี่ยครับเขามาสามารถถูไม่หีบได้อีกนะครับนะครับหีบปิ้งของเขานะครับโอ้ยพื้นที่ครับนี่ครับว่าถึงมือนะครับนะครับ นี่นะครับเนี่ยว่าล้นว่าว่าล้นว่าอย่างนะครับนะครับ เนี่ยครับ ถ้าผู้ใดเคยใส่เนี่ยครับเนี่ยครับ นะครับขาวเลยครับนะครับขาออกดีนะครับนะครับ นะครับว่าถึงมือพร้อมครับ นี่นะครับนะครับ ตัวหมอไทยนะครับ นะครับ นะครับขาวสะอาดออกดีนะครับนะครับ เนี่ยครับแม่บ้านคนใช้นะครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนน้องกันเลยนะครับนะครับ เพื่อนสกอตใบคนจนนะครับ นะครับ นะครับเอาก็มาล้างน้ำออกเลยนะครับนะครับ นะครับ นะครับ ครับเยอะแยะนะครับนะครับบวบบวบปลาเอื้อนบวบแห้งนะครับไฟบวบแห้งนะครับ ถูข้างหลังนี่ก็ได้นะครับนะเขาจะถูข้างหลังก็ออกดีนะครับ เพราะกระบวนใส่เตาไฟนะครับนะครับ เรียกว่าสะอาดนะครับเนี่ยครับ สะอาดนะครับขาวจั๊วเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อ่า นี่นะครับ นะครับ ขาวจั๊วเลยครับนะครับสะอาดนะครับอ่า ผมวันอ่ะขอจบคลิปนะครับตรงนี้นะครับสวัสดีครับ